ฮ่าฮ่า สบายกันดีไหมครับ สวัสดีครับแม่สาวน้อย ลัคนาราศีพิจิกนะครับกับชะตาชีวิตในสัปดาห์หน้านี้ ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สอง สิงหาคม สัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นจะมีความสุขความสบายใจกับสิ่งรอบๆตัวมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักที่ดูแล้วคุณก็จะมีความรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สบายใจขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานที่ดูเหมือนว่าหลายสิ่งหลายอย่างจะเข้าที่มากยิ่งขึ้น ช่วงวันหยุดยาวๆตรงนี้นั้นนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกถ้ามีการติดต่อประสานงานใดๆก็ตาม จะนำมาซึ่งความสำเร็จหรืออย่างน้อยที่สุดคือการติดต่อประสานงานนี้มันไปในทิศทางที่น่าพึงพอใจ จะมีอยู่วันหนึ่งนะครับที่ไม่ค่อยโอเคนักนั่นก็คือวันอังคารวันอังคารที่ ยี่สิบแปด ช่วงนั้นลูกน้องบริวารหรือคนที่มีคุณวุฒิวัยวุฒิน้อยกว่า จะทำให้จุกจิกใจมีเรื่องทำให้หงุดหงิดไม่ค่อยพึงพอใจเท่าที่ควร อย่ากันนั้นเลยนะครับการติดต่องานในภาพรวมๆนั้นถือว่าชาวลัคนาราศีพิจิกทำได้อย่างซักเซสผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความพึงพอใจ และถ้าเกิดคุณคิดอยากจะทำอะไรเพิ่มขึ้นมาในช่วงสัปดาห์หน้านี้นั้นความคิดนี้จะถูกนำเอามาต่อยอดแล้วส่งผลให้มีความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับช่วงวันจันทร์นะวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ด วันพุธนะครับที่ยี่สิบเก้า แล้วก็วันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดวันจันทร์ที่หนึ่ง วันอาทิตย์ที่สองล้วนแล้วแต่เป็นวันที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะแฮปปี้กับสิ่งรอบๆตัวมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีพิจิกนั้นโคจรไปสัมพันธ์อยู่กับดาวเกต นะครับส่วนดาวอาทิตย์และดาวพุธนั้นได้โคจรไปอยู่ในเรือนสุภะเรือนที่เก้าหมายถึงสิ่งที่ดีงามความสำเร็จการได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ และดาวอาทิตย์เองก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนการงาน ส่วนดาวพุธนั้นนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ การติดต่องานกับ คนต่างชาติต่างภาษาหรือการติดต่องานกับคนที่อยู่ทางไกลมักจะได้รับความสำเร็จดีเพราะว่าดาวอาทิตย์กับดาว พุธนั้นเดินไปสัมพันธ์กันในรอบวงโคจรที่ส่งผลดี ส่วนในเรื่องการเงินนะครับชาวลัคนาพิจิกนะครับจะรู้สึกปล่อยวางในเรื่องของการเงินมากยิ่งขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา ดาวพฤหัสและดาวเสาร์โคจรอยู่ในภพการเงินและดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์ดาว เจ้าเรือนศุภะโคจรไปสัมพันธ์อยู่ในเรือนการเงินด้วยเท่ากับว่าพฤหัส เสาร์และก็จันทร์โคจรอยู่ในภพเดียวกันก็จะส่งผลดีในเรื่องของการเงินการทองมากยิ่งขึ้น ในเรื่องความรักนะครับสัปดาห์หน้านี้จะเป็นไปในทางที่น่าพึงพอใจคุณจะแฮปปี้และมีความสุขมากยิ่งขึ้น สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักจะทำให้คุณนั้นแช่มชื่นหรือว่ามีความสบายใจมีความสุขกับมันมากยิ่งขึ้นคนโสดเป็นไปได้ว่าสัปดาห์หน้านี้มีโอกาสจะมีคนเข้ามาถูกอกถูกใจหรือมาชอบพอกันนั่นเองขอให้โชคดีครับ